สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลเหมือนอย่างเช่นเคยนะฮะมากันที่เรื่องแรกนะครับก็มีรายงานออกมาจาก The Telegraph นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการเริ่มต้นวางแผนที่จะเข้าไปเจรจากับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมให้ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เป็นการติดต่อเบื้องต้นลำดับแรกไปก่อนนะครับโดยที่แมนยูเนี่ยก็จะมีการเข้าไปพูดคุยกับเดนิเอล เลวีระดับประธานสโมสรของสเปอร์อย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับซึ่งมันก็เป็นความต้องการที่ทางแมนยูเนี่ยอยากได้เคนให้เร็วที่สุดนะครับโดยที่แบบไม่อยากให้ดีลดังกล่าวเนี่ยมันยืดเยื้อนั่นเองนะครับแต่มันก็มีปัญหาอยู่ครับเนื่องจากว่าเลวี่เนี่ยก็เป็นคนที่พูดคุยค่อนข้างยากครับเรื่องของการซื้อตัวจากท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยเฉพาะเป็นทีมบิ๊กทีมด้วยกันในอังกฤษเนี่ยยิ่งแต่ยากไปใหญ่นะครับนี่คือข้อแรกข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนั่นเองนะครับแมนยูเนี่ยอยากให้สเปอร์ลดเรื่องของค่าตัวเคนลงมานะครับเนื่องจากว่าอายุของเคนเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบแล้วนะครับบวกกับทั้งสัญญาเหลืออีกเพียงแค่สิบสองเดือนเท่านั้นก็เลยอยากให้ลดราคาลงมาหน่อยแต่ทางสเปอร์ก็เชื่อกันว่าน่าจะมีการตั้งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ จนถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับตามข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมานะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับที่เอามาฝากกันนะส่วนประเด็นที่สองครับโยงมาที่เรื่องของซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีรายงานออกมาล่าสุดครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการร่วมวงแย่งชิงคิมเมนแจครับแนวรับตัวเก่งของนาโปลีมาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะซึ่งตัวเต็งยังคงเป็นแมนยูครับแต่ว่าซิตี้เอาด้วยนะครับแล้วก็ซิตี้เนี่ยก็พร้อมที่จะมอบเรื่องของค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรให้กับทางนาโปลีด้วยนะฮะเต็มที่ให้ได้เลยนะครับเกี่ยวกับเม็ดเงินการคว้าตัวนักเตะแนวรับรายนี้นะครับก็รอติดตามกันนะครับส่วนประเด็นของจูดเบลลิงแฮมนะครับมีนักข่าวเป็นข่าว gossip ออกมาจาก transfer dot com ครับนักข่าวดังกล่าวเนี่ยชื่อว่าชาร์คเทาบอตนะครับมีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงมีความต้องการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับถึงแม้ว่าสื่อดังๆสื่ออื่นจะมีการมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีการถอยแล้วซึ่งนักเตะเนี่ยได้มีการแจ้งความต้องการว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ไปร่วมทีมลิเวอร์พูลอีกด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็กำลังเตรียมเม็ดเงินมหาศาลในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ด้วยซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ up นะฮะแต่ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยก็พยายามรั้งแบบเต็มที่แล้วก็มีการคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะออกไปอีกด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของจูดกับลิเวอร์พูลนะฮะที่มาฝากกันนะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสครับที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลเนี่ยมีรายงานล่าสุดจาก The Athletic นะครับมีการระบุออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลครับกำลังให้ความสนใจ เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวบรูโน่ กิเมเลสนะครับหรือว่ากิเมไลท์ของทางนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับซึ่งว่ากันว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยชอบกิเมไลท์มากนะครับชื่นชอบแล้วก็ประทับใจฝีเท้าของกิเมไลท์ในช่วงซีซั่นนี้นะฮะแล้วก็มองว่าบรูโน่ กิเมไลท์เนี่ยจะสามารถเข้ามายกระดับแดนกลางของลิเวอร์พูลได้ทันทีนะครับแต่มันก็มีข้อยากเพราะว่านิวคาสเซิลเองก็ผลงานดีในช่วงซีซั่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นการปล่อยบรูโน่ กิเมไลท์เป็นกองกลางคนสำคัญให้กับคู่แข่งในลีกด้วยกันเนี่ยน่าจะปัดโอกาสนั้นไปนะครับก็อยู่ที่นักเตะด้วยส่วนหนึ่งว่ามีความสนใจหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ดูเหมือนว่านักเตะยังแฮปปี้ดีนะฮะในช่วงนี้นอกจากกิเมไลท์แล้วเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลยังมีข่าวเชื่อมโยงกับไรอันกาเฟนเบิร์กนะฮะเมสันเมาส์นิโคโลบาเรล่าของอินเตอร์มิลานก็มีข่าวครับส่วนกระแสข่าว gossip อื่นครับเดอะมิลเลอร์ครับสื่ออังกฤษได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าเชลซีเนี่ยอาจจะหวนกลับมาล่าตัวเนย์มาร์แนวรุกของเปเชอีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ครับว่ากันว่าทอดโบลี่เจ้าของทีมของเชลซีได้มีการนัดพบกับหัวเรือใหญ่ของฝั่งเปเชแล้วนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าน่าจะมีการพูดคุยเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับเกี่ยวกับการนำตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับก็อยู่ที่ทางนักเตะด้วยนะว่าสนใจหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวของเชลซีครับสกายบอร์ดรายงานออกมาครับว่าบาร์เซโลนาเปิดโอกาสกว้างมากครับในการดึงเอเมริกบาเบยองเข้ามาร่วมทีมร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอบาเมยองเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายการเสริมทัพเบอร์ต้นๆของทางบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับโดยเชื่อกันว่าก็มีในรายของโรเบโตเฟอร์มิโนดาวยิงของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับซึ่งโอกาสการย้ายก็มีสูงอยู่แล้วฮะสำหรับโอบาเมยองนะครับในรายของไคฮาเวิร์ดนะครับก็มีรายงานกันออกมาจากเว็บไซต์ฟุตบอลอย่าง เก้าสิบ มิลครับมีการระบุออกมานะครับว่าเรอัลมาดริดแสดงความสนใจไคฮาเวิร์ดศูนย์หน้าของทางเชลซีไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะนอกจากทางเรอัลมาดริดแล้วครับยังมีทางบาเยิร์นมิวนิกครับทีมดังจากลีกเยอรมันก็ให้ความสนใจมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะครับก่อนหน้านั้นส่วนทางฝั่งของนักเตะเองก็เพิ่งออกมาเปิดเผยนะว่ายังแฮปปี้ดีกับการอยู่กับทางเชลซีครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายทีมก็ยังไม่ชัดเจนแต่ดูเหมือนว่าน่าจะอยู่กับทางเชลซีต่อไปนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของเรอัลมาดริดอีกเรื่องหนึ่งครับก็มีการระบุกันออกมาจากดาริโอสปอร์ตนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการบรรลุข้อตกลงกับเซลตาบิโกสำหรับการดึงตัวกาเบรียลเบกาดาวรุ่งของเซลตาบิโกมาร่วมทีมด้วยวงเงินอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรได้เป็นค่าฉีกสัญญานะครับตามเงื่อนไขที่เซลตาบิโกตั้งกันเอาไว้สำหรับสัญญาของนักเตะรายนี้นะครับแต่ก็น่าจะเป็นการผ่อนจ่ายแล้วก็จะให้ดาวรุ่งรายนี้นะฮะอยู่กับเซลตาบิโกอีกสักหนึ่งซีซั่นก็คือซีซั่นหน้านั่นแหละเก็บประสบการณ์ไปก่อนแล้วก็ขอย้ายมานะฮะแต่ว่ามันเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้าอะไรประมาณนั้นครับก็เป็นการวางแผนแบบระยะยาวครับที่ จะดึงเข้ามาแทนที่พวกโทนี่โครสแล้วก็ลูก้าโมดริชนั่นเองนะครับซึ่งในรายของกาเบรียลเวกาเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับไปหลายทีมในยุโรปนะฮะในสเปนเนี่ยก็เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาในอังกฤษเนี่ยก็จะมีแมนยูลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ซิตี้ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็น่าจะไปเรอัลมาดริดตามรายงานกันออกมานะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ